สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทปฏิบัติการวิชา Animal Products นะครับ วิชาที่จะพาทุกคนอิ่มท้องนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเข้าครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มเข้าครัวแล้วก็แปรรูปในวันนี้นะครับ เราอย่าลืมคอนเซ็ปต์ของเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นวิชาที่มีการบูรณาการระหว่างการเรียนการสอนงานวิจัยและงานบริการวิชาการแก่ชุมชนนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านมาลองลงมือทำนะครับ มาโชว์ฝีมือนะครับ ว่าอาหารตะวันตกที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำผลิตภัณฑ์เนื้อปรุงแต่งนะครับ เนื่องจากเราเคยคุยกันเรื่องของทฤษฎีมาแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาต่อยอดด้วยภาคปฏิบัตินะครับสำหรับเนื้อปรุงแต่งหมายถึงอะไร เนื้อปรุงแต่งหมายถึงผลิตภัณฑ์เนื้อนะครับ เนื้อสัตว์ที่มีการนำมาแปรรูปโดยการเติมเครื่องปรุงหรือเครื่องเทศ หรือผ่านกระบวนการหมักนะครับ หมักหรือเอ่อเราอาจจะมีการเอ่อเพิ่มเติมแต่งรสชาติแต่งกลิ่นเข้าไปนะครับ แล้วก็นำไปแปรรูปคือนำไปทำปรุงสุกนั่นเองนะฮะ ปรุงสุกแล้วก็พร้อมรับประทาน ซึ่งในตอนที่เราคุยกันในภาคทฤษฎีครูเคยยกตัวอย่างแล้วนะครับ เคยยกตัวอย่างแล้วก็จะมีพวกบาร์บีคิว มีสเต็ก มีไก่ย่างนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนั่นก็คือเบอร์เกอร์นะครับ พวกเราจำได้เนาะสำหรับเบอร์เกอร์นะครับ สำหรับตัวเบอร์เกอร์นะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีการบดเนื้อก่อนนะครับ เอาเนื้อมาบดแล้วก็หมักด้วยเครื่องปรุงแล้วก็เครื่องเทศนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะนำไปปรุงสุกนะหลังจากที่นำไปปรุงสุกเรียบร้อยแล้วก็จะพร้อมบริโภค ซึ่งเราก็จะบริโภคคู่กับเครื่องเคียงต่างๆนะครับ ซึ่งคำว่าเบอร์เกอร์ก็ต้องคู่กับขนมปังอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมีเขาเรียกว่า bun เบอร์เกอร์นะครับ bun เบอร์เกอร์ก็จะเป็นขนมปังที่มีรูปทรงกลมนะครับ มีรูปทรงกลมนะครับ เป็นขนมปังเบอร์เกอร์นะครับอ่ะสำหรับตัวเบอร์เกอร์เราเคยคุยกันแล้วเนาะ ถ้าเป็นเบอร์เกอร์หมูจะเรียกว่าเบอร์เกอร์ธรรมดานะครับ ก็จะเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ บางคนจะเรียกแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ ถ้าใช้เนื้อวัวทำเรียกว่า เรียกว่าอะไรครับ ถ้าใช้เบอร์เกอร์ใช้เนื้อวัวทำเราก็จะเรียกเบอร์เกอร์เนื้อเนาะ <laughs> เบอร์เกอร์เนื้อนะครับถ้าวันนี้เราจะทำชีสเบอร์เกอร์ที่เราเรียกว่าชีสเบอร์เกอร์เพราะว่าเรามีการใส่ชีสเข้าไปด้วยนะครับ เอาชีสเข้าไปด้วยเพราะว่าชีสเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำนมนะครับ เราก็จะเติมแต่งมันเข้าไป ซึ่งก็จะเป็นตัวเมนูที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับอ่ะที่เรามาดูก่อนนะครับ เรามาดูวัตถุดิบของเราก่อนว่าวัตถุดิบของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยคือหมูนะครับ เนื้อหมูหมูสับนะครับ เนื้อหมูสับนะครับ วันนี้เราเตรียมเบอร์เกอร์ไว้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะครับ เราก็จะใช้หมูประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ เนื้อหมูบดนะครับ เนื้อหมูบดหรือหมูสับก็ได้ หนึ่งกิโลนะครับ ตัวต่อมานะครับ นั่นคือขนมปังนะครับ ขนมปังเบอร์เกอร์นะครับ ขออนุญาตปิดยี่ห้อก่อน <laughs> ลืมแกะออกจากถุงนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ดังนั้นก็ปิดไว้หน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นขนมปังเบอร์เกอร์เนาะ หรือที่เขาเรียกว่า bun เบอร์เกอร์ก็ได้นะครับ เป็นขนมปังเบอร์เกอร์ทรงกลมนะครับ ซึ่งก็จะมีขายตามท้องตลาดทั่วไป พวกเราสามารถหาซื้อได้นะครับ ถ้าเราจะทำทานที่บ้าน แกะออกมาโชว์ก็ได้นะครับ แกะมาให้ดูก็จะเป็นลักษณะกลมๆนะนี่เขาเรียกขนมปังเบอร์เกอร์นะครับสำหรับทำเบอร์เกอร์ นะครับ แต่แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีวิธีการทำอุปกรณ์หลักๆมีแค่นี้เองที่เหลือก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงหรือเป็นเป็นเครื่องเคียงหรือเครื่องปรุงนะครับ แล้วก็จะมีผักสลัดนะครับ มีผักสลัดนะครับ แล้วก็มีมะเขือเทศมีหอมใหญ่ที่เราไว้จะเป็นทานเป็นเครื่องเคียงนะครับ วันนี้เราจะเตรียมตัวซอสด้วยนะครับสำหรับราด แล้วก็ตัวเบอร์เกอร์เราเนี่ยเราจะผ่านกระบวนการหมักก่อน เราจะหมักตัวเบอร์เกอร์ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปปรุงสุกเนาะ ซึ่งในการหมักเราก็จะมีไข่นะครับ มีไข่ มีซอสพริก ซอสมะเขือเทศนะครับ มีมัสตาร์ดนะครับ มีพริกไทยดำ แล้วก็มีเกลือนะครับ เกลือป่นหรือเกลือเกลือแกงบ้านเรา ในการใช้เกลือครูแนะนำนะครับ ในการใช้เกลือเดี๋ยวครูแนะนำว่า เราหลีกเลี่ยงการใช้เกลือที่เป็นเกลือไอโอดีนนะครับ เกลือที่เป็นผงขาวๆอะค่ะ ที่มันมีขายตามท้องตลาดค่ะ เพราะว่าเกลือพวกนั้นมันจะเค็ม มันจะเค็มมากค่ะ มันจะเค็มแบบแหลมๆเลย ซึ่งมันจะทำให้เราเอ่อทานแล้วไม่อร่อยค่ะ มันจะได้รสชาติเกือบจะติดเกลือไปด้วยค่ะ เพราะว่าเราเคยเรียนทฤษฎีกันมาแล้วเนาะ เราเคยคุยกันแล้วว่าคุณสมบัติของพริกไทยดำนะครับ พริกไทยดำจะขับรสเค็ม ดังนั้นเมื่อในสูตรของเรามีการเติมเกลือและพริกไทยดำด้วย ดังมันจะทำให้ขับความเค็มมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเลือกเกลือที่ค่อนข้างจะรสชาติไม่เค็มมากนะครับ ก็วันนี้ครูใช้เป็นเกลือแกงเนาะหรือเป็นดอกเกลือนะครับ ดอกเกลือป่นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เราก็ไม่มีอะไรมากเนาะ มีพิมพ์นะครับ พิมพ์ไข่ดาวนะครับ นี่เขาเรียกพิมพ์ไข่ดาวนะครับ ใช้แทนได้นะครับ ก็อาจจะเอาไว้ในการอัดบล็อก แต่ว่าบังเอิญว่าเรามีความรู้สึกว่าพิมพ์ไข่ดาวมันใหญ่ไป วันนี้ครูก็จะมีพิมพ์เบอร์เกอร์ไซส์เล็กมาด้วยนะครับ เป็นมินิเบอร์เกอร์นะครับ เพราะว่าครูเป็นคนทานไม่เยอะนะครับ โอเคไหมครับ เราครบแล้วเนาะ อุปกรณ์เราครบแล้วที่เรามาเตรียมนะฮะ เรามาลงมือทำหมักหมูก่อนนะครับ หมักเบอร์เกอร์ของเรานะครับ หมักตัวเบอร์เกอร์ของเรา วันนี้เราจะใช้หอมใหญ่นะครับ มีใครหั่นหอมใหญ่ มีใครหั่นหอมใหญ่แล้วน้ำตาไหลไหมครับ นักศึกษาที่อยู่ทางบ้านมีใครหั่นหอมใหญ่แล้วน้ำตาไหลมีไหมครับ ฮัลโหล ไม่ค่ะ <laughs> คนโบราณเขาบอกว่า ถ้าหั่นหอมใหญ่แล้วน้ำตาไหลแสดงว่าอนาคตจะกลัวแม่สามี <laughs> อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นความเชื่อนะฮะเล่าเล่ากันเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่าทฤษฎีเป็นจริงหรือเปล่าเนาะไม่ว่ากันนะครับ ใน เนื้อหมูประมาณหนึ่งกิโลนะครับเราก็จะใช้หอมใหญ่ประมาณ ถ้าหัวใหญ่ก็ใช้หัวเดียวนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า เป็นหัวเล็กๆก็อาจจะใช้ประมาณหัวครึ่งถึงสองหัวนะครับวันนี้ผมจะใช้สองหัวเนาะเพราะว่าผมเป็นคนชอบทานหอมใหญ่ นะครับซึ่งตัวหอมใหญ่นะครับ ตัวหอมใหญ่เนี่ยจะให้รสหวานนะครับจะทำให้เนื้อเบอร์เกอร์ของเราหวานขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็จะซอยนะครับซอยบางๆนะครับเพราะว่าเราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า กระเทียมเนี่ยเราไม่ใส่ก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับคนชอบนะแต่ว่าเราอยากได้ความเป็นไทยนิดนึงเราอยากได้เบอร์เกอร์ที่มีกลิ่นอายของความเป็นไทยนิดนึงเราก็จะเติมกลิ่นกระเทียมลงไปนะแต่ว่าวันนี้ก็ใส่ไม่เยอะนะฮะเราใส่ไม่เยอะก็จะใส่ประมาณแค่ สี่กีบนะฮะกระเทียมมอนกลีบใหญ่ๆสี่กีบนะครับพอ ไปเลยนะครับ มีความรู้สึกว่าเหมือนจะมีเนยที่เหลืออยู่ อยู่ในถ้วย อ่านะครับเราก็จะได้ ตัว หอมใหญ่กับกระเทียมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดนะครับ เดี๋ยวรอเนยนิดนึงนะครับเราก็จะใส่เนยนะครับเพื่อที่จะเอาไปผัดต่อ ให้มันหอมนะครับ อ่า กับตัวซอสที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวซอสเราเริ่มจะเย็นแล้วนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ กับตัวซอส นี่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้โห สีสันน่าทานมากนะครับ แล้วก็หอมด้วยนะครับ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมาก บอกก่อน ดูน่าทานมากนะครับ จะหยิบพลาสติกใส่ข้างบนให้หน่อยนะ อ่าช่วงที่เรานวดนะครับ เราจะเหลืออีกตัววัตถุดิบหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องใส่คือไข่ นะครับอ่าผู้ช่วยครูแกะไข่ให้หน่อยเร็วครูจะใช้ไข่ประมาณสองฟอง ใช้สองฟองนะครับ ก็จะใส่ไข่เข้าไปสองฟอง นี่ ที่เราใส่ไข่ไปสองฟอง เพราะว่าเราจะเพิ่มความเป็น emulsifier เนาะก็เพื่อให้มัน เซตตัวดีนะครับ ให้มันจับตัวกันดีนะครับ นี่ก็คลุกเลยนะครับ น่าทานมาก นะฮะ นิดเดียวนะครับ พอให้เขาไม่สัมผัสกับ อากาศในตู้เย็นเฉยๆนะครับไอ้ไม่ไม่ให้ผิวหน้าเขาสัมผัสกับอากาศในตู้เย็น อ่ะฝากทีมงานเอาไปใส่ตู้เย็นเนาะ ตู้เย็นที่เราจะ แช่ตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบห้า องศาก็ได้นะครับก็คืออุณหภูมิตู้เย็นบ้านเรานะครับก็คือประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาแต่ถ้าเรามีต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับตู้เย็นนะครับไม่ใช่ตู้แช่แข็งนะพวกเราต้องเข้าใจนะครับตู้เย็นเนาะตู้เย็นบ้านเรานี่แหละนะครับอ่ะทีนี้พอเราเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราได้เรียบร้อยแล้วเราช่วงที่เรา ไปแช่อันนั้นเนาะเราก็มาเตรียมขนมปังเราต่อนะคะเพราะว่าขนมปังเราจะต้อง ทาเนยด้วยนะครับเราจะต้องมีกรรมวิธีในการเตรียมขนมปังด้วย นะครับ วันนี้เราทำเต็มที่เลย ครับ <laughs> เราเราจะทำเต็มที่เพราะเรามีสมาชิกเยอะนะครับ ลักษณะแบบนี้แหละนะครับก็จะทาเนยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะนำ ตัวเนยตัวนี้ไปย่างนะฮะขนมปังเราไปย่างนะครับตอนนี้กำลังอังไฟอยู่เดี๋ยวจะให้ทีมงาน รบกวนทีมงานนะครับไปทำต่อส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวครูจะเตรียม ครูจะเตรียมผักสลัดนะครับทีนี้ ทาเนยครับ ทาเนยทาเนยทาเนย อ่ะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเออ นะครับ ทีนี้เรามาเตรียมผักที่เราจะใช้ทำนะครับเป็นเครื่องเคียงนะครับวันนี้เราจะมีหอม มีมะเขือเทศนะครับแล้วก็มีผักสลัดนั่นเองนะครับ และขนมปังย่างเนยนะครับ โอ้หอมมากเลยนะครับพอลงกระทะปุ๊บหอมสุดยอด ย่างให้พอหน้ามันเหลืองๆเนาะให้หน้าเหลืองๆนะครับ ยังไม่ได้นะครับกระทะครูไม่ค่อยร้อน นะครับก็ย่างสักแป๊บหนึ่ง นะครับย่างสักแป๊บหนึ่งนะครับให้หน้าเขา คือให้มันมีสีสันไม่ไหม้นิดนึงตอนนี้ยังไม่ไหม้เลยนะครับรอแป๊บ เริ่มน่าทานแล้วกลิ่นหอมมากเพราะว่าหอมเนย นะครับกลิ่นหอมเนยค่อนข้างหอมมาก นะครับ ตอนนี้ทีมงานคือน้ำลายสอกันแล้วนะครับ <laughs> ทีมงานเราน้ำลายสอนะครับ เดี๋ยวครูทิ้งไว้แป๊บนึงนะครับ หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับหน้าหน้าเขาก็จะแข็งๆนิดนึงอันนี้ก็ถือว่าน่าจะได้แล้ว นะครับ โอ้โหสวยงามมาก อย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อนข้างสวยแล้ว นะครับเราก็จะได้แล้ว พอละมั้งคนทำขนมปัง นะครับก็วางประกบกันไว้ นะครับ โอ้ยนะครับ เนยนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ตัว เบอร์เกอร์เราติดกับ ถาดหรือภาชนะนะครับแล้วก็ทาเนยนิดเดียว นะครับทาเนยให้ทั่วๆจริงๆก็ ใช้แปรงหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้เรา คือสัมผัสมันเฉยๆจริงๆถ้าไม่มีเนยก็ใช้น้ำมันก็ได้แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วคือเราซื้อเนยมาใช้อยู่แล้วเนาะก็ไม่น่ามีปัญหา นะคะอ่าเรียบร้อย พิมพ์นะครับที่เราจะใช้ก็จะเป็นพิมพ์ พิมพ์ไข่ดาวนะครับซึ่งพิมพ์ไข่ดาวเนี่ยมีขายทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ
จริงๆก็เห็น
หลังจากที่เรา
จริงๆก็เห็น
นะครับ แช่ตู้เย็นนะครับประมาณสิบนาทีเนาะครูก็จะออกมาทำก็จะปั้นเป็นก้อนนะครับ เอาใหญ่มากไหม ไม่ใหญ่มากนะครับ ปั้นไปเลยนะครับให้เป็นทรงกลม ตามพิมพ์เลยนะครับ นี่เราก็จะได้หนึ่งชิ้นนะครับวันนี้ครูจะไม่ทำหนามากนะครับเพราะว่าถ้าทำหนามากแล้วมันจะย่างไม่ค่อยสุก นะครับ ไฟกลางๆนะครับอย่าใช้เยอะนะครับทีมงานครูแกะชีสให้ด้วยนะครับ
ชีส
นี่นะครับเราก็จะเริ่มย่างแล้วนะครับ
มีคนโทรมา
H O ฮัลโหล
ชื่อ
ฮัลโหล คือยังไง H O H
เดี๋ยว กิ้งมากิ้งมา
สงสัยเพิ่งถึง
พอดีเราทำแผ่นบางไปนิดนึงนะครับเบอร์เกอร์เราก็จะรูปทรงไม่ค่อยอยู่ นะครับ อันนี้คือเราก็จะย่างแบบนี้นะครับไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรกับเขามากนะครับ เพราะว่าให้เขาด้านล่างเขาสุกก่อนนะฮะถ้าด้านล่างเขาสุกเรียบร้อยเราค่อยกลับด้านนะครับ อืมหอมน่าทานมากเลย ตอนนี้ก็ย่างไฟอ่อนๆเนาะนะครับเราเราก็ยังไม่ต้องทำอะไรเขามากนะครับเพราะว่าให้เขาด้านล่างเขาสุกก่อนนะครับเราค่อยกลับทีเดียว นะครับ เหมือนจะมีพื้นที่เหลือนะใส่ได้อีก หอมมากบอกก่อน บอกเลยว่าตอนนี้หอมมาก <laughs> ไม่น่ากินข้าวเที่ยง
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้มันเสียงจอกันใช่ไหม
นะฮะแล้วก็จะเริ่มกลับด้านละ นิด พอเราจะเริ่มแต่งเบอร์เกอร์แล้วนะครับครูก็จะใส่ผักสลัดลงไปนะครับ ผักสลัด แล้วก็หอมใหญ่ นะครับ หอมใหญ่ก็ใส่ไปเลยนะครับ มะเขือเทศ นะครับ นี่ พอดีครูเป็นคนชอบทานมะเขือเทศนะครับครูใส่สองชิ้น นะครับ มะเขือเทศเราก็ชิ้นใหญ่มากนะครับบอกก่อน เพราะว่าคนทำชอบทานมะเขือเทศนะครับ นี่ เห็นไหมครับเราก็จะได้แล้วนะครับทีนี้ เราก็เอาตัวเบอร์เกอร์เรามานะครับ ตัวเบอร์เกอร์ที่เราได้แล้วเมื่อสักครู่นะครับวางทับลงไป เราก็จะได้ชีสเบอร์เกอร์น่าทานมาก จริงๆแล้วชีสมัน ไหลเยิ้มเกินไปนะครับ โปะเลยและแล้วเราก็ได้เบอร์เกอร์ชีสนะครับ โอเคนะครับเราได้ผลิตภัณฑ์แบบสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วนั่นคือตัวเบอร์เกอร์นะครับวันนี้เราเติมชีสเข้าไปเลยเรียกว่าชีสเบอร์เกอร์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อปรุงแต่งอีกประเภทหนึ่งที่ทำได้ง่ายทำได้สบายๆที่บ้านเลยนะครับไม่ต้องดิ้นรนออกไปซื้อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยแบบนี้เราสามารถทำผลิตภัณฑ์พวกนี้ทานเองได้ที่บ้านนะครับง่ายๆสบายๆตามสไตล์ของ Animal Products ของเรานั่นเองนะครับก็สำหรับตอนนี้จะถึงขั้น process ของขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำคัญมากนั่นคือการชิมนั่นเองนะครับขออนุญาตนะครับวันนี้ผมจะขออนุญาตแอบไปชิมคนเดียวนะครับวันนี้ทำมาสามชิ้นพร้อมทีมงานนะครับวันนี้เรามีทีมงานมาจริงๆต้องบอกว่าผู้อยู่เบื้องหลังก็ค่อนข้างเยอะนะครับรอคิวทานบอกว่าตอนนี้หอมมากนะครับเอาเป็นว่านะครับก่อนที่จะจบนะครับก็จะขออนุญาตฝากทุกท่านนะครับในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยในช่วงนี้นะครับดูแลรักษาสุขภาพเป็นสำคัญนะครับอย่าลืมใส่หน้ากากปิดปาก พกเจลแอลกอฮอล์นะครับไปไหนมาไหนระมัดระวังนะครับคนอื่นอาจจะไม่ระวังเราแต่เราระมัดตัวเองได้นะครับอย่าลืมนะครับรักและห่วงใยกันเสมอนะครับถ้ารักแล้วไม่ได้อยู่เคียงข้างก็เปรียบเสมือนการใส่แมสไว้ที่คางไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะอันนี้คำคมวันละนิดนะครับก็สุดท้ายนะครับถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ที่คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรนะครับมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีหรือว่าสามารถโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับดูแลสุขภาพนะครับบ๊ายบายครับผมจะไปชิมละ